แกงชะอมใส่ปลาแห้ง พริกแห้ง ข่า หอมแดง กระเทียม แล้วก็ตะไคร้จ้ะ แล้วก็มีใส่กะปินำจ้ะ นำเครื่องทุกอย่างลงไปตำเลยจ้า ใส่เกลือลงไป ใส่ชูรสเข้าไปด้วย ใส่คนอร์ลงไปเลยจ้า ตะไคร้ทุบจ้ะ แล้วก็ใส่ปลาแห้ง ปลาแห้งนี่นิสิตัดเอาก้างออกเด้อจ้ะ เอาแต่เนื้อมัน เวลากินแล้วมันค่อยบ่ติดคอเฮา ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะ โอ้ย สีสันน่ากินมาก ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีจ้ะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงผักขะหรือชะอม